อันนี้พี่อ้อยขอพี่อ้อยไปโรงพยาบาลมายังได้กินข้าว แต่อันนี้พี่อ้อยขอกินยาไงพี่อ้อยจะกินยา
โอ้โห แตกเลย
จะกินไหมเนี่ย
<laughs>
มันร้อนเยอะเลยอ่ะ
เออเริ่มดีแล้วอ้อยหน้าไข่ฟูแล้ว
มาเร็ว
สวยอ่ะ
กินได้เร็ว
สวยแล้ว สวยแบบว่าไข่สวยใส่แล้ว
โอเคโอเคโอเค โอ้ ใหญ่ใช่ไหม
อ่า
ข้าวโปกไข่ไม่ใช่ข้าวห่อไข่ ข้าวโปกไข่
ความทำให้กัน
ซอสซอสซอส ยัง ไกลอ่ะ
ไหนว่าล้างมือ
เข้าไปเลยเหรอ
เอาอีกเลย
ไก่อยู่ที่ใครอะครับ
ไก่
กันไกลเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว
ไปกันไปค่ะ เข้าไป
คิดว่าไม่เห็นนะ
แค่สาธิตการทำค่ะ
น้องมาแล้วดูเป็นน้องสาวมากเลย
เอาวาดเป็นอะไร
หัวใจ
มาเป็นเบน
ไม่ได้เขียนได้นะ อ้าว ทำไม
J I J I มันคืออะไรอ่ะ
ฮะ JI เหรอ
ไม่เป็นไร
ต้องใช้ซอนนี้
ไป
นี่คือ J I ชวนหน่อยชวน
อ้ำอ้ำ
โฆษณาโฆษณา
เพลงนี้ใครเคยฟังบ้าง ครับเพลงประกอบคนที่
เพลงเด็ก
อ๋อ
ทำงานครับหลบไหม
อร่อยไหม
พี่อ้อยจริงเหรอ
เสียด้วย ไปป้อนป้อนป้อน
ไม่
หลบยังไงก็โดนไหม
ครับ
วันนี้หน้าหนูพร้อมแล้วลูก ไม่นางเอกหน้าไม่ได้
เลยหน้าบึ้งอ่ะงอนกันอยู่
นางเอกนอกใจค่ะ
มาเอ้ยวันนี้
ว่าไง มึงมาตรงซอยระหว่าง13กับ15มันจะมีป้ายหน้าข้างหน้าก่อนเข้าเขียนว่าอิ่มอุ่น อิ่มอุ่น
เราทำอะไรกัน
อร่อยมากเลย
มินเต็มอ่ะ
ใช่เข้ามาก็เจอแล้ว
ไม่เชื่อ เน้นชิมหน่อย
อะไรนะ เออมันข้างหน้ามันจะเขียนว่าอิ่มอุ่นอ่ะสังเกตแล้วเข้ามาเลย อืม
present อย่าว่า
ได้สวัสดีครับ
นิสัยไม่ดีเลยเราเนี่ย
มาเร็ว ลองกิน
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เฉยเลย
เออเดี๋ยวกูถือเอง ถือเองเดี๋ยว
ทีหลังต้องห้ามกรีดไม่งั้นป้อนแล้วเนี่ย
อ้า
กินคนเดียวเลยเพื่อน
ครับ มาเร็วดีมาก
คนแรกเลยที่ชม
เอ้าน้ำมัน รู้ยัง
อะไรนะ
รู้ใช่ไหม
ว่า อะไร
ของเขา ของพี่ต้อย
โอ้
ของพี่ต้อย
เอาเหรอ
เออ
ไปได้คนเดียว
อร่อยมาก
อ่า
ใครที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับมากินไข่เจียวได้นะครับรสชาติของไข่นะครับเมื่อเคี้ยวคำแรกนะครับนึกว่าอยู่ในสวนเอเดนเลยนะครับ เห็นถึงดอกไม้ที่เบ่งบานนะครับผม
ชอบกินไข่เหรอ
เตรียม โฟกัสฟังสายใหม่แล้วเหรอ อร่อยมาก อร่อย
มีอะไรที่เบนไม่อร่อย
ต้อง
เออแต่ข้าวมันเยอะไปเนี่ยข้าวมันเยอะไปเนี่ย
มันต้องบี้ก่อน
ใครเป็นคน
สำอะไร
เราจะบี้ไหม
เอาเป็นด้วยได้ยังไงแล้วไข่โป่งมันก็สวย
นี่อยากพี่ปะล่ะ
ไม่ได้ขำ
เบนตั้งอย่างให้ดูหน่อย
ไม่
ได้สีไม่อีก
โหถ้าจะขนาดเนี้ย
ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยลูกนะ ไม่เดี๋ยวมันจะหยดใส่ไข่มันจะเค็ม
อ๋อ เหงื่อไหลใส่ไข่นี้
ไข่ลูกมันเค็มอ่ะ
อันนี้
เออคอด้วย
อุ๊ยแป้งหลุดเลย
ว้าวรออยู่แล้วไม่ต้องเป็นไร
ไม่พูดเรื่องนี้ก่อนเรา
เฮ้ยเอาไปไว้ไหนอ่ะ
ดูท่าทางจะอร่อยจริง หรือหิว มันอร่อยหรือมันหิว
เรารู้เลยนะว่าเราควรจะซื้อไข่
ทำกับข้าวกันบ่อยไหมอ่ะ
ไม่เคยเลย
อ๋อเชื่ออยู่มาริวอ่ะ
ทำเราทอดไข่บ่อย
อ๋อ
แต่การใส่น้ำมันในไข่เจียวเมื่อกี้แล้วเราน่าจะรู้นะ
มีไข่ แค่มีไข่ดาว กับข้าวเปล่าเราก็อยู่ได้แล้ว
อ๋อ
น้ำมันไม่แห้เหรอ